ช่วยด้วยช่วยด้วยทุกคนพี่ลาบูบูอยู่บนต้นไม้ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย วันนี้เรามีภารกิจตามหาลาบูบูนะครับ
อ้าวเด็กๆเข้ามานะครับจับแน่นๆนะ
ลาบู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  ว้าย
นี่นั่งสบายเลยเอาแล้วพี่โฟหายไปไหนแล้วเนี่ย
บ๊ายบาย
เฮ้ยไปแล้วพี่เฟียสมาเจอลาบูบูอีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนั้นนะเห็นเปล่า เห็นดูดิหน้าตาเหมือนกับลาบูบูตัวนี้หรือเปล่า ดูตรงนี้เห็นไหม
RS DJ.
พิกาบู
ฝากกดติดตามช่องฟลุ๊คด้วยนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พี่โฟล์คและน้องแฝดนะครับอยู่ที่คาเฟ่ซึ่งมีสนามเด็กเล่นกว้างและใหญ่มาก
วันนี้เรามีภารกิจตามหาลาบูบูนะครับ
ฮะตามหาลาบูบู
ใช่ครับ
ลาบูบูที่มันร้องลาบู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 
ลาบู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 
แล้วในสนามเด็กเล่นแถวเนี้ยมันน่าจะมีลาบูบูจริงหรือเปล่าอ่ะ
มันจะต้องผ่านด่านไปครับ
อ๋อเราจะต้องเล่นผ่านด่านไปก่อนนะครับซึ่งด่านมันยากมากเลยเพื่อนๆปาเด็กๆไปกันเลยนะ
ไปกันเลย
วู้ฮู้มานี่ด่านท่อนไม้นะครับ มานะครับอุ้ยด่านแรกพอตกแล้วเนี่ยอุ้ยไม่ถึงเลยอ่ะอุ้ยมาว่าเจ้าลาบูบูต้องอยู่บนต้นไม้ตรงนั้นแน่ๆเลย นี่ข้ามมาแล้วข้ามมาแล้ว อุ้ยเฟียสก็ตามมาเลยเฟียสขึ้นมาเลย ผ่านด่านนี้ได้ยังเนี่ยเฮ้ยยากเป้ายากเป้าสูงมากเลยนะ โอ้โห มา ได้แล้ว นี่อีกโอ้โห ตกไป มาเข้าไปเข้าไปนี่ตอนนี้ทุกคนกำลังติดอยู่ด่านท่อนไม้นะคะเพื่อนๆไปแล้วไปแล้วไปแล้วว้าวว้าวโอ้ย มาค่อยๆมานะครับนี่ดูพอสนำคนแรกเลยนะ นี่โอ้โหดูเชือกมันเส้นเล็กมากเลยนะนี่เพื่อนๆเดี๋ยวเราต้องปีนขึ้นไปตรงนี้เหรอเนี่ย ไปไปไปสองคนนั้นเขาขึ้นไปแล้วนะเหลือเฟียสเฟียสจะตามพี่ๆได้ไหมนะ ว้ายพอส อะไรนะ มาเฟียสตามมา ไหวไหมเฟียส
ว้ายโย
ไปกันต่อเลย
ว้ายโย
แล้วเราจะต้องลงมาหาเฟียส ลงยังไงอะมีสองทางเราลงเรื่องลงสไลเดอร์ดีกว่านะง่ายกว่าไปเลยวู้แรงแรงแรง เราไปไหนกันต่อเรา อ๋อปีนนี้ขึ้นไป ไปถึงแล้วเอาระหว่างนั้นพอส เล่นชิงช้าหล่อนะเพื่อนๆไปพอสเตรียมขึ้นไปนะเฟียเขาขึ้นไปแล้วนะ ไปกันต่อไปกันต่อ ไปเลยโหด่านนี้ยากนะเนี่ย เอาเด็กๆเข้ามานะครับจับแน่นๆนะเฮ้ย เฮ้ย เอามาแล้วตอนนี้เราเป็นลูกทาซานน้อยนะครับเป็นลูกลิงนะ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆแบบป้าอยู่ข้างหลังเป็นเพื่อนนะ ได้แล้วเฟียได้แล้วครับเย้ เฮ้ยด่านนี้ยากไหมเนี่ย
เราแค่จับ
เอาค่อยๆมาค่อยๆมาเด็ก
แล้วพอจะผักดี
เอาไม่ผลักกันนะไม่ผลักกันนะ โอเค นี่โอ้โห โอ้ได้แล้ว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 เฟียสมาได้แล้ว เอามาช่วยเฟียสมา
เชี่ยกระโดดด้วย
อ๋อกระโดดเองได้เหรอ เอาตอนนั้นเหลือ2 คนนะคะเป็นสไปเดอร์แมนนะ เฮ้ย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  พอระวังตกนะ ดูเฮียโฟกตามเฮียโฟกไปแล้วโอ้โหด่านนี้ยากจริงเฮ้ยเฮ้ยตกแล้วตกแล้วตกแล้ว ตกแล้วตกแล้ว เฮ้ยเฮ้ย ว้ายโอ้ยตกแล้ว เอาระหว่างนี้นะคะเฮียโฟกก็ต้องข้ามสะพานไปฝั่งนั้นนะเพื่อนๆ ไปนี่ชิวๆนะครับ ไปเลยไปเลย ไปไปไป ฮึบ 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 มามามานี่เราต้องมาฝั่งนี้ โอ้โห โอ้ยไปแล้ว ว้าวดูพอดโอ้โหพอดขึ้นสะพานไปนะเพื่อนๆโอ้เฟียสเหรอเนี่ยอ้าวเฟียสขึ้นมาได้แล้วระวังตกมาจับมือไว้
กลัวหรอกไม่กลัวครับ
เอาไม่กลัวไป ตอนนี้เราอยู่บนต้นไม้กันแล้วนะเพื่อนๆดูดิอยู่บนภูเขาสูงเลย
เราก็ ช่วยด้วยช่วยด้วยทุกคนพี่ลาบูบูอยู่บนต้นไม้ช่วยด้วยช่วยด้วย
เอ๊ะแล้วเจ้าลาบูบูมาอยู่ตรงไหนนะเขาบอกว่าอยู่บนต้นไม้อะ
มาครับ
ฮะอะไรหรอ
นาย
เฮ้ยเฮ้ยพี่โฟกขึ้นไปเอาลาบูบูมาแล้วอุ้ยพี่โฟก ทางว่าเสียวมากเลยอะ ไหนไหนเจ้าลาบูบูไว้อยู่บนต้นไม้แล้วนะเนี่ย พี่โฟกหยิบมาละอะ โอ้โห เฮ้ยได้แล้ว ลาบูบู ในที่สุดพวกเราก็พิชิตจับตัวเจ้าลาบูบูได้แล้
เย้
ว เดี๋ยวเราพาน้องลาบูบูไปลงสไลเดอร์กันดีกว่าไหมพี่โฟก
ครับ
ไปเล่นสไลเดอร์อยู่ไหนอะ
อยู่นี่ครับ
ลาเพียลงมาเลยวู้ฮู้ เอาตามพี่โฟกลงมาแล้วครับวู้
ว้าย
โอ้พี่เฟียสลาบูบูเขานอนแล้วนั่นเนี่ย เอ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 พี่เฟียสมาเจอลาบูบูอีกตัวหนึ่ง
ไป
อยู่บนต้นไม้ตรงนั้นน่ะเห็นไหมเดี๋ยวใช่นะน่ะอยู่ตรงนั้นน่ะเห็นเปล่า เนี่ยดูดิหน้าตาเหมือนกับลาบูบูตัวนี้หรือเปล่า ดูตรงนี้เห็นไหม เฮ้ย เฮ้ย นี่มันไม่ใช่ลาบูบูนี่มันเป็นเจ้าแมวไม่แอบนอนตรงเนี้ยเจ้าแมวนอนหลับให้สบายเลยนะฝันดีนะ นี่มีเก้าอี้2ตัวไว้นั่งตรงนี้ด้วยชิลมากเลยแล้วใครจะนั่งตรงนี้ได้ด้วยนะ
ลาบูบูไงครับมามา
อ่ะนี่ไงให้ลาบูบูนั่งชมวิวไปด้วยเลยนี่มันไม่ใช่นั่งนี่คือว่านอนใครยืนตั้งๆอย่างนี้เนี่ยนี่ น้องยืนได้ไหมโอ๊ย <laughs> ตกเลยอ่ะ นั่งมานี่นั่งลงนั่งนี้แล้วกันเนาะ นี่นั่งสบายเลยเอาแล้วพี่โฟหายไปไหนแล้วเนี่ย
บ๊ายบาย
เฮ้ยไปแล้ว มาฮึบ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละอย่างนั้นแหละเอาอีกล้างนึง
ลาบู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 
แล้วลาบูบูตัวเนี้ยเขามีไว้ทำอะไรพี่โฟกอะ อ๋อเป็นที่ห้อยพวงกุญแจ น่ารักจังเลยอะเดี๋ยวเอาอย่างนี้อย่างนี้มามีนี่เนี่ยต้องใส่ไปก่อนนี้ต้องใส่ก่อนนี้นี่ ใส่ไปด้วยกันเลย ว้าว ได้แล้วติดอย่างนี้เหรอ
มามาครับเดี๋ยวพี่โฟล์คจะพาลาบูบูปีนป่ายนะครับไปกันเลย
ว้าว
แปะ